สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางขึ้นน้ำตกสะปันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นน้ำตกสะปันกัน ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นน้ำตกสะปันกันวันนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆอันนี้เป็นเขาเรียกว่าด้านล่างแล้วนะครับเป็นน่าจะเป็นด้านล่างสุด ก่อนที่จะผ่านหมู่บ้านนะครับ ที่ไปลงแม่น้ำว้านะครับ โอเคพูดมากเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อันนี้เป็น ด้านล่างน้ำตกสะปันนะครับ วิวเมื่อกี้นี้แต่ว่าเราถ่ายด้านหลังให้ดูนะครับ ใครชอบเล่นน้ำก็เชิญได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าน้ำใส ป่าก็อุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะครับ น้ำตกสะปันชั้นที่สองนะครับ เดินมาก็ประมาณ ไกลอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสูงสุดนะครับ นี่ก็เป็นระยะทางที่จะขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะสวยสุด ในน้ำตกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีน้ำเยอะค่อนข้างพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับ เราก็ต้องเดินเท้าเข้าไป ต้องเดินดีๆนะครับผมเดี๋ยวลื่น อันนี้ก็จัด ว่าน่าจะเป็นชั้นสูงสุดของที่นี่แล้วนะครับ ว้าว ก็สวยงาม ตามเนื้อผ้าเลยครับผม เรามาหน้าฝนก็โชคดีนิดนึงนะครับมีน้ำ ให้ได้รับชมกัน ที่สำคัญไม่มีใครมาแย่งถ่ายรูปด้วยครับ งั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมวิวนะครับ